เหลือเชื่อ สวดพระคาถานี้เงินเข้าทันที เรียกเงิน เรียกทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมา ค้าขายก็ดี คาถามหาลาภ หลวงพ่อจาด วัดบางกระเบา ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวพระคาถาว่า นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลีจะมหาเถโร ลาภะลาโภ นิรันตรัง สีวลีจะมหาเถรัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ ลาภะสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภในมนุษย์ ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถา ไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมัง ภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ นะชาลีติ มะอะอุ นะโมพุทธายะ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลีจะมหาเถโร ลาภะลาโภ นิรันตรัง สีวลีจะมหาเถรัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ ลาภะสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภในมนุษย์ ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถา ไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมัง ภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ นะชาลีติ มะอะอุ นะโมพุทธายะ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลีจะมหาเถโร ลาภะลาโภ นิรันตรัง สีวลีจะมหาเถรัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ ลาภะสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภในมนุษย์ ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถา ไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมัง ภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ นะชาลีติ มะอะอุ นะโมพุทธายะ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลีจะมหาเถโร ลาภะลาโภ นิรันตรัง สีวลีจะมหาเถรัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ ลาภะสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภในมนุษย์ ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถา ไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมัง ภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ นะชาลีติ มะอะอุ นะโมพุทธายะ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลีจะมหาเถโร ลาภะลาโภ นิรันตรัง สีวลีจะมหาเถรัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ ลาภะสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภในมนุษย์ ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถา ไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมัง ภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ นะชาลีติ มะอะอุ นะโมพุทธายะ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลีจะมหาเถโร ลาภะลาโภ นิรันตรัง สีวลีจะมหาเถรัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ ลาภะสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภในมนุษย์ ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถา ไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมัง ภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ นะชาลีติ มะอะอุ นะโมพุทธายะ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลีจะมหาเถโร ลาภะลาโภ นิรันตรัง สีวลีจะมหาเถรัง ลาภะสุขัง ปิยังมะมะ ลาภะสะเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภในมนุษย์ ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถา ไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมัง ภวันตุเม จะเกวลาจะลาภานัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะ นะชาลีติ มะอะอุ นะโมพุทธายะ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลีจะมหาเถโร ลาภลาโภ นิรันตรัง สีวลีจะมหาเถรัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะ ลาภสเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภในมนุษย์ ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถา ไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมัง ภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะ นะชาลีติ มะอะอุ นะโมพุทธายะ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะมามีมา มหาลาภา เอหิมะมะ นะชาลีติ สีวลีจะมหาเถโร ลาภลาโภ นิรันตรัง สีวลีจะมหาเถรัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะ ลาภสเทวา ไหลมาเบื้องบน ลาภในมนุษย์ ไหลมาเบื้องล่าง ลาภพระตถา ไหลมาสัจจัง สิทธิกัมมัง ภวันตุเม จะเกวลา จะลาภานัง ลาภสุขัง ปิยังมะมะ นะชาลีติ มะอะอุ นะโมพุทธายะ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ